<laughs> มารู้อีกทีไอ้เหี้ยสักพักมันบอกไอ้สัตว์มันหุ่นนี่หว่าแม่งหุ่นทั้งผัวทั้งเมียเลยแม่งออกมาเป็นหุ่นทั้งผัวทั้งเมียหุ่นขี้ผึ้งจ้างมาดามทูโซ่ไปปลุกวิญญาณมาดามทูโซ่ขึ้นมาปั้นให้แม่งออกฟูออกมาสักพักแม่งชักวิ่งชักเร็วพอออกมาพอจะออกพ้นหลีลาดเท่านั้นนะโอ้โหแม่งควบเปลี่ยนรถเป็นเฟอร์รารี่เลยแม่งขับเร็วชิบหายอู้อู้อู้ไปถึงความที่มันขับเร็ว ก็มีเทพปุงโลขาทางแต่นำแม่นั่งอยู่ข้างหลัง ก็ขับไปถึงกองกุดจุนอีกอีกประมาณสักว่าเขาว่าสามสี่กิโลถึงเข้าเข้าบ้านโคตรกังวลหนึ่ง ไอ้สปริงที่แม่งล้างแขนที่มันยกแขนแม่งหลุด ไม่ต่อยต่อยไปทิ่มมันไม่ต่อยนะมันทั้งมือแม่งทิ่มไปบนเพดานเลยโป้งเสร็จแล้วก็แม่งทิ่มเพดานมันอยู่ว่าคาอยู่นี่เข้าไปในบ้านโคตรกังวล พอไอ้บรรพตออกมาบอกแม่งหุ่นแม่งด่าลุมด่าบรรพตไอ้เหี้ยบรรพตมึงไม่รู้จริงไอ้เหี้ยเขาบอกว่าอย่างนี้ไม่รู้ไอ้คนไอ้แฟนคลับไอ้บรรพตที่เป็นแฟนคลับตัวยงเอ้ยจริงของไอ้บรรพตมันเป็นหุ่นมันไม่ขยับไปยื่นเลยแล้วหน้าตาแม่งโคตรตลกเลยตาแม่งตลกตาแม่งโตโตแหกตา คือแม่งตั้งใจแหกตาพูดแล้วตาแม่งเลยแหกไปด้วย โอเคจบแต่หน้าตาปาวานแม่งโคตรตลกเลยหน้าตาปาวานแม่งก็ไปกลายเป็นอย่างนั้นวะ ก็โอเคจบจบตรงนู้นไป จบตรงนู้นไปก็สักพักนึงเงียบเงียบไปสักพักนึงแม่งเงียบอ่ะบอกหายแล้วหายแล้วก็มีก็พอกลับหัวหินก็มีไอ้ไอ้กษัตริย์มาเลมาอะไรที่ผมเล่าอ่ะเสร็จแล้วกษัตริย์เอากษัตริย์มาเลจากโอเรนเต็ลไปดูแล้วแม่งก็ไม่ได้เจอแล้วก็กลับมาจนกษัตริย์มาเลแม่งรู้อ่ะรู้ไอ้เหี้ยนี่ตายแล้วทั้งคู่อ่ะมันถึงให้มันสามร้อยล้านเนี่ยไอ้กษัตริย์มาเลที่ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ใหม่ๆเนี่ยเขาจะเวียนไปเวียนมาเป็นกษัตริย์ เอาไอ้กษัตริย์มาเลบอกเฮ้ย มึงไปสามร้อยล้านไอ้สัตว์มึงเงียบๆมึงห้ามพูดว่าพ่อกับแม่กูตายแล้วมันไอ้ ทีนี้พอเงียบไปสักพักมันมาแล้วอันนี้อันนี้มันเขาเรียกเขาเต่ากันนะแต่คนละเต่าไอ้นั่นเต่าภูเก็ตนะ ใช่ป่ะไอ้นั่นเต่าภูเก็ตไอ้นี่เต่านี่เขาเต่าที่หัวหินประจวบเนี่ย แม่จะมีการแข่งเรือแม่บอกไอ้นี่จะมาดูแข่งเรือเว้ย มันจะมาดูแข่งเรืออาโกนแม่ตื่นเต้นไอ้ ไอ้ ไอ้ผู้ว่าประจวบแม่ก็งงเดี๋ยวจะเล่าเรื่องก่อนนะ หัวหินเนี่ย <coughs> คือที่อยู่จริงๆตั้งแต่ไอ้ปาวานเนี่ยไปล่ออีเปม ไอ้ปาวานไปล่ออีเปมหลังสมัยคุณหญิงบุญเรือนชุนวันไปแต่งกับชาติชายแล้วอีเปมแม่งเฮิร์ตมากแล้วอีนี่ก็ไปปอบปอบไปปอบมาแม่งล่อกันล่อไอ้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 ปาวานปาวานอีเปมแม่งล่อเป็นชู้กันอ่ะไปชู้กันเสร็จแล้วไอ้ชอดบัตรแม่ง hurt มากครั้งแรกที่แม่งเป็นชู้ไอ้ชอดบัตรแม่ง hurt มากแม่งเมาทั้งวันมันแดกเหล้าอยู่แล้วสูบบุหรี่อยู่แล้วแม่งเมาหนักเลยตอนนี้เมาชิบหายเลยเมาหนักกว่าเดิมแม่งอยู่หัวหิน มาหัวหินทุกครั้งที่มาหัวหินเนี่ยท่านทั้งหลายนะเป็นประเพณีปฏิบัติเขาจะมีดาบอาผู้ว่า จะเอาดาบอาญาสิทธิ์อันหนึ่งมาให้มันแล้วก็จัดงานเลี้ยงต้อนรับมันต้อนรับสอดบัตรผู้ว่าประจวบเนี่ยทุกรุ่นทุกรุ่นไม่ใช่คนนี้นะทุกรุ่นแต่ตอนตั้งแต่สมัยหลายสิบปีจะทำเป็นประเพณีปฏิบัติเอาดาบอาญาสิทธิ์มาให้ เออเอาเออจัดงานเลี้ยง หัวเอ่อตำรวจหัวหินจะมีเวรยามตลอดทุกอย่างเลยไม่ว่ามันจะปลาวงปลาวาฬไปว่ายน้ำทะเลตอนตีสามแม่งก็จะเอาตำรวจไปยืนคุมและไอ้พวกนี้ก็ไม่รู้แม่งเป็นบ้าแบบแก้ผ้าตำรวจดูแก้ผ้าเลยว่ายน้ำหมดอีจะลงจะลุกอีกก็แก้ผ้าเลยว่ายแล้วท่านนึกนึกหลับตานึกภาพว่ามันตลกแค่ไหนผมไม่อยากจะพูดแล้วลงไปแก้ผ้าอาบน้ำนี่เมาชิบหายเลยทั้งหมดแดกวายจนเมาได้ที่ไอ้ ไอ้นางสนองไอ้ไอ้นางหนองบางคนก็หูอาชิบหายกูไม่เคยแก้ผ้าอาบน้ำทะเลก็ต้องแก้ลงไปอาบ ปรากฏว่า เอาไอ้ตัวหัวทางโค้งมันมีตึกแถว ตึกหนึ่ง เข้าก่อนคือเข้าหัวหินมาไอ้ตึกนี้มันจะเป็นที่อยู่ของไอ้ ไอ้คนรับใช้มหาดเล็กมันจะมาอยู่กันเป็นร้อยมีหมอเหมืออยู่ครบเลยนะ แล้วก็จะมีการสั่งเอ่อหมูโตหมูเต้หมูปิ้งเหี้ยอะไรก๋วยต้มก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวราดหน้าจากหัวหินเข้าไปอยู่ตรงนี้คนก็ทั้งหัวหินเขารู้หมดมันจะไปทำอย่างเงี้ยพอมันมาทีก็อย่างเงี้ยยุ่งชิบหายเลย แต่ตั้งแต่มันกลับหัวหินนะที่ที่เรากลับไอ้ที่มาออกจากลีลาแล้วกลับหัวหินเนี่ยโอ้โหจากที่อวยชัยอวยกันใหญ่จมปะเตอะ แต่ว่าแม่งไม่มีเลยไม่มีคนอยู่ในตึกนะหัวหินเงียบสนิทไอ้ผู้ว่าก็ไม่ต้องเอาดาบอาญาสิทธิ์มา เสือแม่งอยู่ดีมีประกาศแถลงการณ์ว่าจะมาดูมาดูแข่งไอ้ผู้ว่าก็งงบอกไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งจะมาดูเหี้ยอะไรวะกูกูไม่เคยรู้ว่ามันมาอยู่หัวหินมันมาอยู่ตอนไหนวะกูยังไม่รู้เลย พอถึงไอ้ผู้ว่าก็กลัวแม่งออกแถลงการสามห้าเจ็ดเก้าปีทีวีหมดแม่งก็รู้ด้วยผู้ว่าบอกเอาไอ้เหี้ยเป็นตายเท่ากันทุกว่าเราดมขันดิลงขันได้มาห้าแสนไปไถชาวบ้านพ่อค้าแถวนั้นไถชาวบ้านมันได้มาห้าแสนจัดงานพิธีเรียกเรียกคนหัวหินก็โอ้โหประจุประจวบมากันหมดมาอวยชัยรอชิบหายผู้ว่ากันข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็มาแต่งชุดกันเต็มที่เลยมึงเลยยืนรอตั้งแต่แปดโมงเก้าโมงเช้ายันถึงสามโมงบ่ายแม่มาบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยมันบอกหมอไม่ให้ออกมาดูเรือแม่เหี้ยมันเดินไอ้บรรพตตอนได้บรรพตบอกมึงคอยดูนะแม่มันมีออกมา ไอ้บรรพตโดนด่าไอ้เหี้ยบรรพตมึง ไอ้เหี้ยเขาจะอย่างนี้มึงมึงมึงไม่เคยพูดความจริงอะไรสุดท้าย แห้วเหมือนเดิม water chestnut เขาเรียกว่าแห้ว ท่านทั้งหลายเชื่อไหมว่าแม่งแหกตาแล้วจบจบ อันนี้ก็ไม่ว่านะมึงแหกตาจบเลย มาแม่เรื่องใหญ่ทำไมอ่ะทำไมถึงเอาออกมาจากหลีลาดมาหัวหิน เพราะวันที่ห้าธันวาไงมันต้องออกมาจัดงานใหญ่ไงจัดงานใหญ่เพื่ออะไรเพื่อแสดงว่ามันยังอยู่ยังแข็งแรงอยู่ แต่นี้ พอไปจัดวันที่ห้าไอ้เราก็ปากดีว่าไอ้เหี้ยกูจะดูมึงจะจัดยังไงอยากจะรู้ที่ผานแม่งจะจัดยังไงวะ อ่ะแต่ทั้งหลายฟังนะผมจะเล่าเลยเล่าตามความจำผมนะผมก็พูดในในคลิปผมออกไปบอกคอยดูแม่งจัดแต่ใครจับแต่ไอ้แฟนคลับตัวที่เชื่อบรรพตศรัทธาบรรพตมันก็คอยดูอยู่ ตกลงเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงดูแม่งจะจัดยังไงแม่งมาละ มา โอ้โหท่านทั้งหลายนะไม่เก่งยอมรับสองเดือนก่อนห้าธันวาอีเทพภูโลขาต่างอีอาแม่งมามาหัวหินนะเข้าออกเดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับเดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับเดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับแม่งมาถ่ายทำกัน ถ่ายทำหนังปีเดียจ้างสปิลเบิร์กกับกับไอ้จอร์จลูคัสมา ไอ้อันโตนฟูกัวฟูกัวไอ้ดิกวูฟไอ้มาร์กอร์ดอนไอ้ไอ้ดิกวูฟไอ้ลอยออเดอร์มาร์กกอร์ดอนแอนโทนีอีซุยเกอร์แอนโดนฮิลแม่งจ้างมาหมดเลยเว้ยแบบไอ้ที่สร้าง ซี เอส โอ ซี ไอ แม่งจ้างมาหมด พอถึงเวลาปั๊บท่านดูถึงเวลานะแม่งออกมาอ่าน ไอ้ท้องพระโรงมันมีท้องพระโรงอยู่ในอยู่ในบ้านหัวหิน ในท้องพระโรงเนี่ยนะ มันไม่ให้ทไม่ให้คนข้างนอกเข้าเว้ยเอาเอาแต่มหาดเล็กข้าราชการอยู่ข้างในเต็มหมดเลยที่ปิดติดกับมันไอ้ข้างไอ้ควายไอ้นายกปูอีโปอีเปมผู้บัญชาการทหารอากาศทหารบกอะไรหมดแม่งแม่งอยู่ข้างนอกเลยทีแรกมันบอกมันจะมีการสวนสนามไอ้เราก็นั่งคิดมันจะสวนเหี้ยแล้วมันไม่มีสนามไม่มีสวนไม่มีสวน พอถึงเวลาบอกไม่มีสวนสนามไม่มีเลยทีแรกโอ้โหจัดวิธีสวนสนามไม่มีเสร็จแล้วพอไปถึงนู่นเราก็นั่งนึกว่าเดี๋ยวกูจะดูมึงจะเอายังไงปรากฏว่าทำไปทำมาแม่งอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกโรงไอ้ข้างในโรงพวกมันกันเองเว้ย ไอ้พวกเล่นปาหีจัดฉากกันหมดเลยปรากฏว่าถ่ายไปถ่ายมาอ้าว ไอ้พวกข้างในแม่งหัวเราะเว้ยคุยกันไอ้ที่อยู่แถวหน้าแม่งคุยกันหัวเราะอ้าวทำไมไม่ไม่หัวเราะคุย มันนั่งอยู่กับหุ่นอ่ะไอ้ตัวนั้นมันตัวหุ่น ไอ้ข้างนอกมันก็โอเคอวยกันใหญ่หรือหมายใส่กันไปชุดเสร็จแล้วถ่ายตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาแม่งตัดไปไหนรู้ตัดไปสนามสนามหน้าพระที่นั่งอนันตะผมเลยบอกโอ้โหมึงมึงเล่นกันอย่างนี้เลยไอ้เหี้ยมึงทำไมมึงก็หน้าด้านชิบหาย มึงตัดนายกปูอีเปกับองคมนตรีแม่งไปอยู่หน้าพระที่นั่งอนันตะปีที่แล้วเสร็จแล้วมึงก็เอามันออกมาอ่านอ่านอยู่แค่สองประโยคไม่อ่านไม่อ่านมาขอพับอ่านหัวหัวหัวจับ เสร็จแล้วแม่งตัดแล้วไอ้กล้องเวลามันซูมแล้วไกลที่ผายก็อยู่ดาวอังคารเดี๋ยวต่ำไม่มีซูมตรงๆนะ ซูมสูงซูมต่ำซูมสูงก็ไม่ซูมปั๊บเดียวตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาปรากฏว่าแต่ละภาพแม่งไม่เหมือนกันบางภาพแม่งมีพัดโบกข้างหลังบางภาพแม่งมีโต๊ะข้างบางภาพไม่มีพัดโบกข้างตกลงไอ้เหี้ยแล้วพวกมึงเอามันตรงไหนวะนี่มึงเอาแบบไหนนะมึงตัดตั้งอภัยหน้านันตะมึงก็เอานายกปูย้ายไปอภัยหน้านันตะแล้วไปย้ายกลับมาที่หัวหิน แม่งเละชิบหายเสร็จแล้วไงเนาะแต่คนถ้าถ้าไม่สังเกตจะไม่รู้นะไม่สังเกตจะไม่รู้ผมมีภาพผมเก็บภาพไว้หมด เสร็จแล้วผมก็ออกไปพูดโอ้โหแม่งรุมเข้ามาโอ้โหมันมอนิเตอร์มันเขามันด่าชิบหายเลย ด่าเสร็จเรียบร้อยสักพักแล้วท่านรู้เปล่าว่า มาถ่ายทำเรื่องทั้งหมดเนี่ย ถ่ายทำเป็นวิดีโอทั้งชุดนะแต่ตัวจริงไม่มานะไม่ตัวจริงไม่มีมาไม่รู้ไม่นัดไปเขาว่ามันนัดกันไปวันที่สี่ แต่วันที่ห้าจริงๆมันบอกมันบอกประชาชนข้างนอกว่าวันที่ห้าแต่ก็นัดวันที่สี่แล้วแม่งเก่งเก่งตรงไหนหรอ เอาประชาชนมาวันที่ห้าแล้วมันถ่ายทอดวันที่ห้าอีกทีเว้ย คือคือแล้วมันก็เอาไอ้ไอ้ไอ้ภาพวิดีโอถ่ายทอดให้คนข้างนอกดูไอ้คนข้างนอกก็นึกว่าวันเวลาที่เกิดงานนี้จริงๆอยู่ไหนเปล่าข้างในไม่มีที่อะไรเลยเงียบสนิทมันได้มันได้คนข้างนอกดูหนังแล้วก็ชมพระเจริญนะเดี๋ยวสักพักก่อนจะจับมันเนี่ย มันก็เอาเสียเนี่ยนั่งพาหุ่นตัวนึงออกไปข้างนอกเลยแม่งมันจบ ไอ้ซีนี่แม่งแข่งกันนะยอมรับเลยโอ้โหสุดยอดมัน อ๋อแต่ก่อนเนี่ยเราตอนนั้นนะเราไม่รู้เราคิดว่าอีเทพเนี่ยแม่งมันจัดฉากต้องการให้จัดฉากเปล่า อีเปรมเนี่ยต้องการให้จัดฉากไม่ใช่อีเทพ อีเทพก็ด้วยอีเปรมก็ด้วยอยากให้จัดฉากอย่างนี้เพราะต้องการให้ใจว่าพ่ออยู่พ่อมันยิ่งอยู่ยาวเมื่อไหร่นะเสียยิ่งเสร็จพอเสียอาจจะตายก่อนพ่อมันมันคิดอย่างเงี้ยมันคิดกันอย่างเงี้ย เสร็จแล้วสี่พอถึงตอนนั้นปุ๊บมันก็แย่งซีนมันแย่งซีนอ่ะอีเทพกับอีอาร์กาจะขึ้นรถไปกับพ่อไอ้เสียก็บอกไอ้พวกไม่ต้องไปกูไปคนเดียวพอเสียก็โดดปุ๊บขึ้นรถปั๊บพาพ่อออกไปเลยก็แย่งซีน ซีนก็คือซีนนี่เราเรียกว่าซีนชิงศพ เสร็จแล้วหลังจากวันที่ห้าธัน